ผมรินครับ วันนี้เราจะมารีวิวตัวละครที่ทุกคนรอกันมานานมาก นานนานนานกว่าโทชิโร่เลย แล้วก็โดนต้มกันไปเมื่อสัปดาห์ที่แล้วนะครับ จู่ๆเขาก็มาทำเอาสายฟรีอย่างพวกเราก็เซ็งจัดจะ manage เพชรกันยังไงนะครับ นั่นก็คือ aizen sosuke นั่นเองไอเซนเป็นตัวสนามรบครับสายวิญญาณ ที่เอาจริงๆ ผมดูไปดูมามันไม่จำเป็นต้องไปเล่นกับสายตัวเองอย่างโทชิโร่เลยก็ได้นะ แต่ว่ามันก็ลำเอียงนิดนึงอะนะ ด้วยการที่สายตัวเองมันจะโหดกว่านิดนึง มันไม่ได้มี status พิเศษที่เอาไว้เล่นกับสายวิญญาณนะครับ แต่ว่ามันก็มีแบบ sub-stat ย่อยๆที่มันเฉลี่ยให้วิญญาณโดยเฉพาะอยู่ดี ตัวไอเซนจะมีดีอยู่ 2 อย่างนะครับ คือไอเซนจะเด็ดเรื่องการยืนสนามเนาะ จะมีหลบหลีกสมบูรณ์นะครับ คือการที่เราโดน damage แล้วเราไม่ต้องหลบนะครับ มันจะหลบให้เอง นั่นคือหลบหลีกสมบูรณ์ แล้วก็คืออีกข้อหนึ่งก็คือการเก็บ stack เพื่อ burst damage ของไอเซนนะครับ ออกมาได้ค่อนข้างแรงมากๆ ถือว่าไอเซนเป็นตัวละครที่ทำ damage อีกตัวหนึ่งเลยก็ว่าได้ skill ไอเซนค่อนข้างเข้าใจยากนิดนึงนะครับ ไปทำความเข้าใจมาประมาณนึงเหมือนกัน ถ้าตกหล่นอะไรไป หรือมีข้อสงสัยอะไรหรืออะไรที่ไม่ได้บอกไปในนี้นะครับ คอมเมนต์ไว้ข้างล่างเลยนะครับ เพื่อทำให้ไกด์แนะนำนี้สมบูรณ์ยิ่งขึ้น การต่อสู้ของแรงดันวิญญาณไอเซนจะมีที่เก็บแต้ม passive อยู่ตรงนี้นะครับ ข้างๆหลอดเลือด ทุกคนอาจจะงงว่า เอ๊ะ ว่ามันนับยังไง เดี๋ยวผมจะพาทุกคนค่อยๆไปกันนะครับ passive อันนี้นะครับ อย่างแรกตรงที่เป็นรูปสี่เหลี่ยมเพชรที่แยกออกเป็น 3 ชิ้นนะครับ มันคือแต้มแรงดันวิญญาณเนาะที่เก็บได้จากการที่เราตีฮิตสุดท้ายโดนนะครับ เราจะได้มา 1 แต้ม เมื่อครบ 3 แต้มนะครับ เราต้องตีอีกฮิตหนึ่งเพื่อให้รูปเพชรที่แตกหักกันอยู่มันกลับมารวมกันนะครับ เป็นเพชรเต็มๆแบบนี้ แล้วเราจะได้ passive ข่มขวัญแรงดันวิญญาณนะครับ ในสถานะนี้ไอเซนจะไม่โดนตีล้มแล้วก็จะหลบหลีกสมบูรณ์นะครับ คือที่ไอเซนมันกดหลบให้เองนั่นแหละ อันนั้นเราจะเรียกกันว่าหลบหลีกสมบูรณ์เนาะ แล้วเรามาดูตรงนี้อีกทีภายใน 10 วิเนาะ ตอนที่เพชรเต็มเราจะเก็บแต้มแรงดันวิญญาณไม่ได้นะครับ แต่เราจะเก็บแต้มแรงดันวิญญาณเสริมพลังแทน ซึ่งมันจะอยู่ข้างๆรูปเพชรเป็นเหมือนรูปดาบหัก 3 ชิ้นนะครับ เมื่อเราเก็บครบ 3 ชิ้น แล้วเราใช้ skill สนามเบื้องหน้าคุโรฮิซึงินะครับ หลังใช้เราจะสามารถเปลี่ยนตัวละครได้ภายใน 8 วินะครับ ตัวที่เปลี่ยนมาจะได้โล่ภาพลวงตาตามจำนวนแรงดันวิญญาณเสริมพลังหรือไอ้ดาบหัก 3 แท่งนั่นแหละ แต้มนี้ก็เก็บได้สูงสุด 3 แต้มเหมือนกันนะครับตามจำนวนดาบที่หัก ซึ่งการที่เอาตัวละครอื่นสลับออกมาในตอนนั้นนะครับมันจะออกมาเป็นท่าปัดป้องเนาะแต่เราจะได้ damage ที่น้อยลงกว่าปกตินะครับ 50% โอเค ทีนี้เรามาดูที่ skill สนามรบกันนะครับ ชื่อ skill ครับอยู่เหนือกว่า แต่อันนี้เราจะค่อยๆไปเหมือนอันที่แล้วนะครับ มันจะมี skill สนามรบ 2 รูปแบบเนาะผมจะนับ 2 รูปแบบแล้วกันนะ ผมจะเรียกมันว่าเบื้องหน้ากับเบื้องหลังเนาะเรามาดู skill สนามรบเบื้องหน้ากันก่อนนะครับ skill นี้ใช้ได้เมื่อเราเล่นไอเซนอยู่เนาะโรฮิซึงินะครับจะใช้ได้เมื่อเราเก็บค่าพลังสนามครบ 100 แต้ม จะสร้างโลงศพสีดำขึ้นมาโจมตีศัตรูเนาะ damage base ตามพลังโจมตีของไอเซนแล้วก็ติด debuff บทขยี้ให้ศัตรูนะครับ debuff บทขยี้คือ ทำให้คนที่ติดลดต้านทานทุกสายลง 15 วิ แล้วตัวละครที่เปลี่ยนนะครับจะได้โล่ภาพลวงตา 8 วิเนาะตามที่พูดไปใน passive ส่วน skill สนามรบเบื้องหลังนะครับ skill นี้จะใช้ตอนที่เราเล่นตัวอื่นอยู่ แล้วมีไอเซนอยู่ในทีมนะครับเราสามารถใช้ได้เลย เมื่อใช้จะสลับเอาไอเซนมาเล่นทันทีนะครับแล้วปล่อยการโจมตีที่สุดท้าย แล้วก็จะสร้าง damage base ตามพลังโจมตีของไอเซนนะครับแล้วถ้าเราเก็บค่ากดดันจนเต็ม มันจะเป็นการกดดันสมบูรณ์ พออยู่ในสถานะกดดันสมบูรณ์ เราจะได้ damage จาก skill สนามรบเบื้องหลังอีก 50%นะครับส่วนอันนี้ผมมองว่ามันเป็นอะไรที่ไม่ค่อยจำเป็นเท่าไหร่เนาะซึ่งมันเขียนมาผมก็ไม่รู้ว่าจะมีใครบ้าจี้นะครับเอาไอเซนไปเล่นโซโล่ลงด่านไหนหรือเปล่า ซึ่งมันอาจจะไม่เกิดขึ้นก็ได้ คือมันเขียนไว้ว่าถ้าไอเซนยืนอยู่ตัวเดียวสมมติว่าเพื่อนตายหมดหรือมีไอเซนยืนอยู่ตัวเดียว หลังจากที่ปล่อยท่าไม้ตายนะครับ เราจะกดปุ่มท่าไม้ตายได้อีกทีหนึ่งนะครับ มันก็จะเป็นการใช้ skill สนามรบเบื้องหลัง skill นี้แหละได้อีกหนึ่งครั้ง skill ulti ครับไอเซนจะปลดปล่อยดาบฟันวิญญาณ สร้าง damage base ตามพลังโจมตีของไอเซนนะครับ แล้วก็สร้าง field เคียวกะซุยเงสึนะครับอยู่ 18 วิช่วงนี้นะครับเราจะติด passive ข่มขวัญแรงดันวิญญาณได้ตลอด 18 วิเลย แล้วเราจะปล่อย skill สนามรบเบื้องหน้าคุโรฮิซึงิได้ในการโจมตีปกติ พอใช้คุโรฮิซึงินะครับเราก็เหมือนปกติเลยเราก็เปลี่ยนตัวละครเพื่อเอาโล่ลวงตา หรือเอา passive บทขยี้แต่สิ่งที่แปลกไปก็คือ skill สนามรบเบื้องหลังนะครับเราจะมีหลอดเก็บค่ากดดันเพิ่มขึ้นเป็น 2 เท่า ถ้าเราสามารถเก็บค่ากดดัน จนเป็นค่ากดดันสมบูรณ์ได้ใน ulti ในช่วงที่ ulti ทำงานอยู่ 18 วินั่นนะเราจะได้ damage เพิ่มขึ้นจาก skill สนามรบเบื้องหลังเป็น 200%ซึ่ง skill สนามรบเบื้องหลังในช่วง ulti ก็จะเปลี่ยนไปเช่นเดียวกันนะครับ เป็นสะกดจิตสมบูรณ์เนาะ อันนี้ง่ายๆ สลับเอาไอเซนลงมาปาดทีนึงปืดนะครับทำ damage base ตามพลังโจมตี แล้วก็เพิ่ม damage สายวิญญาณให้ตัวเองนะครับ 15% 10 วิ แล้วถ้าบวกการกดดันสมบูรณ์นะครับก็จะเพิ่ม damage ที่ทำใส่ศัตรูให้ skill นี้อีก 200% skill ปกติกับการโจมตีปกติ skill ต่อสู้แล้วก็ปัดป้องนะครับก็จะเพิ่มแต้มแรงดันวิญญาณนะครับตรงรูปเพชรข้างหลอดเลือดแค่นั้นไม่เจาะลึกอะไรมาก เพราะหลักๆสำคัญมันจะอยู่ที่ passive นะครับกับ skill สนามรบเนาะซะส่วนใหญ่ อาวุธนะครับที่แนะนำนะครับต้องเป็นของไอเซนนี่แหละ ที่จะอัพ skill ความสามารถของไอเซนยิ่งขึ้นไปอีก ก็จะมีบวก crit rate เพิ่มนะครับ 25% damage จากการปัดป้องสวนกลับ จากการสลับตัวละครหลังจากที่ใช้คุโรฮิซึงิเพิ่มขึ้นอีก 12.5%แล้วจะได้แต้มแรงดันวิญญาณเสริมพลังนะครับหรือไอที่เป็นรูปดาบหักนั่นแหละ มันจะเป็นจาก 3 ชิ้นนะครับเพิ่มอีก 3 ชิ้นเป็น 6 แต้ม แล้วบทขยี้นะครับลดต้านทานทุกสายนะครับแต่จะลดสายวิญญาณเพิ่มขึ้นอีก 1%เนาะก็คือเราสามารถใช้ตัวสายวิญญาณตีแรงขึ้นนั่นแหละ แล้วเมื่อปลดปล่อย skill สนามรบเบื้องหลังนะครับถ้าไอเซนไม่ได้อยู่ในสถานะข่มขวัญแรงดันวิญญาณนะครับก็จะเข้าสู่สถานะนั้นทันที ตาพรับคอก็ของไอเซนนี่แหละนะครับมหาโหดของจริงเลยก็ว่าได้ เพราะจะได้ตัวคูณจาก damage เพิ่มขึ้นอย่าง buff ภาพลวงตาที่ทำให้ crit damage เพิ่มขึ้น 25%แล้วก็ในสถานะข่มขวัญแรงดันวิญญาณนะครับทุกการโจมตีของไอเซนนะครับจะเพิ่มขึ้น 100% แล้วแต่ละชั้นจะได้ damage สายวิญญาณเพิ่มขึ้นอีกชั้นละ 0.5% แล้วเก็บภาพลวงตาได้ยังไงล่ะนะครับก็คือการใช้ ulti นะครับบวก 1 ภาพลวงตาแล้วทุกครั้งที่โจมตีโดนเนาะจะเพิ่มขึ้นอีก 1 ชั้นเต็ม 10 แต่เราสามารถเพิ่ม limit มันได้ด้วยการเปลี่ยนตัวละครนะครับพอเปลี่ยนตัวละครก็จะเพิ่มขีดจำกัดของภาพลวงตาได้อีกเท่าหนึ่งก็จะเป็น 20 พอเต็มอีกก็เปลี่ยนตัวละครไปอีกมันก็จะเพิ่มขีดจำกัดของภาพลวงตาได้อีกเท่าหนึ่งก็จะเป็น 40 อันนี้เต็มแล้วมีแค่นี้ อันนี้แนะนำวิธีเล่นของมันนะครับก็คือ ulti ไอเซนนะครับเล่นไอเซนให้ได้ภาพลวงตา 10 เปลี่ยนตัวเป็นตัวแรกเพิ่มเป็น 20 ตีให้เต็มแล้วก็สลับไปตัวสุดท้ายแล้วก็ตี slow ให้มัน 40 นะครับแล้วก็กด skill สนามรบเบื้องหลังให้ไอเซนมากรีดดาบเท่ๆนะครับ damage มันก็จะพิษมหาแรงกันเลยทีเดียวเป็น skill ที่ปิดการโจมตีที่รุนแรงมากๆเลยก็ว่าได้ ตราประทับอันนี้จะเป็นอันใหม่นะครับของไอเซนเลย ถ้าไปดูในด่านก็จะเห็นแล้วว่ามันมีให้ฟาร์ม แต่ว่าการฟาร์มมันค่อนข้างงงนิดนึงสำหรับผมนะ <laughs> มันได้น้อยอ่ะอยากได้เยอะกว่านี้ ก็คืออันนี้ครับ 2 ชิ้นนะครับจะบวก damage วิญญาณเพิ่มขึ้น 11% นะครับ3ชิ้นจะบวก damage ของ skill สนามรบเพิ่มขึ้นอีก 30% เนาะแล้วก็จะได้ damage รวมอีก 10% damage ปัดป้องสวนกลับ 2 ครั้งถัดไปเนาะของตัวละครที่เล่นทุกตัวนะครับรวมถึงตัวที่ใส่ประทับนี้อยู่ด้วยนะมันจะเพิ่มขึ้น 20%และไม่สามารถ stack ได้ status ที่เราต้องหานะครับก็จะเป็นพวกพลังโจมตี crit rate crit damage แล้วก็มีห้อยอัตราชาร์จ skill ท่าไม้ตายมาด้วยนิดหน่อย เพราะ ulti ของไอเซนมันก็มี skill burst ดีๆ นี่แหละ และแต่แนะนำนะครับ 3 ชิ้นนะครับ ชิ้นแรกจะเป็น damage วิญญาณ ชิ้นที่2นะครับก็ต้องดูก่อนว่าเรามีอะไรนะครับ แต่อุยอวยไปทาง crit damage มากกว่า เพราะตัวไอเซนค่อนข้าง crit rate เยอะอยู่แล้ว ส่วนชิ้นที่ 3 แนะนำว่าเป็น damage มากกว่า เพราะว่าถ้าเป็นไอเซนมันต้องใช้อะส่วนอัตรา skill ชาร์จถ้าไม่ตายอันนี้ไปเก็บเอาใน stat รองๆน่าจะดีกว่า เพราะมันไม่ได้ต้องการเป็นหลักขนาดนั้น อันนี้ผมพูดเสริมไว้เฉยๆส่วนขีดจำกัดมีเท่านี้ก็โหดแล้ว ถ้าเพิ่มขีดจำกัดไปด้วย มันก็จะโหดมากๆเลยนะครับ C1 เมื่อเริ่มต่อสู้นะครับ จะได้กดดันสมบูรณ์มาเลยทันทีนะครับ แล้วบวก damage จาก skill สนามรบเพิ่มขึ้นอีก 50%ดีหน่อยนะครับ ก็จะเป็น C2 เนาะก็จะเพิ่ม damage สายวิญญาณเพิ่มขึ้น 20%เอาโกงๆเลยนะก็คือ C6 นะครับ ตอนที่เรากด skill สนามรบเนาะจะเพิ่ม cri เป็น 2 เท่าจาก cri ที่เรามีอยู่นะครับ สั้นๆ ง่ายๆว่าโหดมากๆเนาะส่วนทีมเอาจริงๆ มันก็เล่นได้หลายทีมแหละนะ อันนี้ทีมที่แนะนำของสายฟรีที่แบบไม่มีตัวอื่นเลยนะครับ ก็จะเป็นอูรุรุนะครับไอเซนแล้วก็อุราฮาระนะครับ ไม่ก็โมโมะเนาะมีใครยังเล่นอยู่ไหมอุรุรุตี้ที่ว่ามานี้นะครับ ก็จะเป็นตี้สายวิญญาณเนาะ combo ก็จะเปิดด้วยโมโมะอุรุรุนะครับ แล้วก็ให้กด skill สนามรบเบื้องหลังนะครับ เอาไอเซนออกมาลำเนาะไม้ตายเปลี่ยนตัวด้วยสนามรบเบื้องหลังนะครับ เปลี่ยนตัวมาเก็บแต้มภาพลวงตาครบ 40 ก็เอาไอเซนออกมากรีดนะครับ damage 2 ล้าน 3 ล้านก็ว่าไป ถ้าอยากให้มันแรงๆนะครับ ก็ต้องทีมนี้เลยเนาะทีม สายเติมเนาะที่มีตัว patch ที่แล้วอย่างโทชิโร่นะครับก็จะเป็นโทชิโร่ไอเซนนะครับอุราฮาระนะครับตี้นี้ก็รับจบทุกตี้อยู่แล้ว 2 คนนี้มันคืออนาคต meta ต่อจากนี้ตี้นี้ 2 คนนี้รับจบแถมตัว damage อีกตัวคือรับจบเลย damage แรงมากๆ ด้วยความที่ไอเซนนะครับหักต้านทานทุกสายจะหักสายวิญญาณเยอะกว่านิดนึง ก็จะได้เปรียบตรงนี้ถ้าเป็นโทชิโร่ในตอนนี้นะ แต่ว่าเป็นตัว damage patch แรกอย่างอิจิโกะบังไคนะครับก็ดี แล้วไอตัวอิจิโกะเนี่ยมันตีเร็วมันสามารถเก็บแต้มกดดันได้ค่อนข้างไวนะครับเหมาะกับไอเซนเหมือนกัน สรุปครับไอเซนเป็นตัวที่เน้นไปทางการใช้ skill สนามเปลี่ยนตัวแล้วก็ burst ตอนจบ combo นะครับปั้นไปทาง damage สุดท้ายเลย แนวทางการเล่นก็จะไปในการตีเก็บแต้มแล้วก็เปิดด้วยตัวอื่น เก็บแต้มกดดันมาครบ แล้วก็กด skill สนามรบเบื้องหลังเอาไอเซนออกมารำจน ulti ก็เปลี่ยนตัวอื่นนะครับมาเก็บแต้มกดดันครบ 200 พอครบก็เอาไอเซนออกมาปาด damage พุ่งแค่นั้นคือจบ combo นะครับแล้วก็วนใหม่อีกรอบหนึ่งตัวไอเซนก็เล่นประมาณนี้แหละครับก็ยากนิดนึงนะครับในการอธิบายผมก็ไปนั่งหามาเหมือนกันไปนั่งอ่านมาแล้วมันไม่ค่อยเข้าใจเท่าไหร่มันค่อนข้างจะอ่านยากนิดนึง เลยต้องพึ่งที่อื่นมาเสริมด้วยนะครับ ผ่านพลังงานไปเยอะอยู่เหมือนกันนะครับ ตัวนี้ถ้าใครอยากจะเอาชัวร์ๆนะครับสำหรับผมว่า 40 นะครับ มีประทับคอมีอาวุธนั่นก็คือจบแล้วนะครับไอเซนโหดมากเนาะเพราะหลักๆ เน้นการเก็บแต้มภาพลวงตา 40 แล้วก็ใช้สนามรบเบื้องหลังนะครับ ฟันปังแค่นั้นส่วนทีมนะครับผมว่าเล่นได้ทุกทีมอยู่แล้วแต่ว่าจะเอียงไปทางวิญญาณนิดนึงนะครับเพราะนั่นก็สายเขาอะเนาะนี่คือทั้งหมดของ aizen sosuke นะครับที่ผมพอจะบอกให้กับทุกคนได้ นะครับเป็นตัวที่ยากมากๆจริงๆ เพราะ tag skill มันค่อนข้างเยอะมากๆจริงๆทำเท่าที่ทำได้เนี่ยครับเท่าที่จะสรุปได้ก็ประมาณนี้ เพราะผมก็มองว่ามันค่อนข้างครบมากๆแล้วในที่ทำมานี้นะครับสำหรับใครที่สงสัยอะไรเพิ่มเติมนะครับ ก็สามารถมาคอมเมนต์ไว้ที่ด้านล่างได้เลยนะครับ ช่วยๆกันดัน subscribe ให้หน่อยนะครับ ตอนนี้ก็จะ100 sub แล้ว ขอบคุณทุกคนนะครับ คลิปต่อไปจะเป็นอะไรก็ติดตามไว้ด้วยนะครับ ตอนนี้คลิปก็น่าจะพอแค่นี้แล้วกันนะครับ ไว้เจอกันใหม่ บ๊ายบายครับ